ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณพญานาค และรัชกาลที่ 5 นะคะ คุณมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มนะคะ วันนี้มีรายได้เข้ามา โชคลาภการเงินค่อนข้างโดดเด่นจะได้รับเงินพิเศษ เงินค่านายหน้าหรือค่าคอมมิชชั่น คุณมีโอกาสได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ ในช่วงนี้ระวังปัญหาการหึงหวง และบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องอดทนกับปัญหาหลาย ๆ อย่างนะคะ ระวังถูกโกงนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดคุณลงทุนอะไรไปได้เงินมานะคะ ต้องหยุดนะคะ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะ ถ้าไม่หยุดนะคะ มีโอกาสที่จะเสียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้เราต้องรีบรีบหยุดเลยนะคะ ในช่วงนี้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถและก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีส้ม สีดำให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 3 1 2 แล้วก็ 15 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ